พี่เขาตีป่องนะดูตีป่องข้างนะฮะปกติอ่าถ้าเป็นตู้ทึบโดรนทั่วไปหรือว่าตู้ทึบทั่วไปก็จะมันจะหุบเข้าไปข้างในอีกนิดนึงตอนเดี่ยวก็หนึ่งนิ้วสอดประมาณนี้คมๆนะอันนี้จากใส่รถรีโวนะแล้วก็เป็นท้ายซิ่งทรงเว้านะฮะซึ่งท้ายซิ่งนี่ พลาดไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีอะคริลิกใสด้วยนะอันนี้เป็นรายการที่เป็นจัดโปรอยู่นะครับจัดโปรเดือนกุมภานะครับแรงนะโปรแรงนะแถมอะคริลิกใสด้านท้ายแบบนี้นะฮะ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานค่ำคืนนี้นะครับโดรนเช่นเคยนะฮะส่งงานตู้ทึบวิ่งโดรนการเกษตรนะครับให้มาดูกันนะฮะใบนี้นะฮะมีพิเศษนิดนึงก็คือพี่เขาตีป่องนะดูตีป่องข้างนะฮะปกติอ่าถ้าเป็นตู้ทึบโดรนทั่วไปหรือว่าตู้ทึบทั่วไปก็จะมันจะหุบเข้าไปข้างในอีกนิดนึงนะฮะแต่ว่านี่พี่เขาตีป่องข้างเข้ามานิดนึงประมาณข้างละ เกือบนิ้วนึงอ่ะอืมตีป่องมาหน่อยหนึ่งเพื่อเพราะว่าพี่เขาจะวางถังข้างบนนะฮะเขาจะมีเครื่องปั่นไฟข้างบนนะเพื่อปั่นไฟแบตเตอรี่โดรนนะนะแล้วก็พี่เขาจะมีถังใหญ่ๆอยู่ข้างบนซึ่งมันจะเลยออกมานิดนึง ก็เลยได้ตีป่องนี้แล้วแต่การใช้งานของพี่ๆละกันนะฮะแล้วก็อันนี้มีบาร์นะฮะมีบาร์ข้างหนึ่งนี่ บาร์ด้านซ้ายบาร์สำหรับวางของอันนี้ปูเป็นมีเนียมนะฮะบาร์ก็ปูได้หลายอย่างหลายแบบนะฮะปูเป็นเหล็กตะแกรงหรือว่าเป็นมีเนียมก็ได้เช่นกันนะมาดู step อื่นๆกัน อันนี้ อันนี้พี่เขาใส่เป็นไฟสี ice blue นะครับแล้วก็เป็นท้ายซิ่งทรงเว้านะฮะซึ่งท้ายซิ่งนี่ พลาดไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีอะคริลิกใสด้วยนะอันนี้เป็นรายการที่เป็นจัดโปรอยู่นะครับจัดโปรเดือนกุมภานะครับแรงนะโปรแรงนะแถมอะคริลิกใสด้านท้ายแบบนี้นะฮะนี่แบบเท่ๆหล่อๆเลยมาดู step การใช้งานก็เปิดขึ้นไปนุ่มๆ แบบนี้ฮะ นี่ปรับ step ได้นะครับว่าจะเอาขึ้นแบบเปิดสูงต่ำอะไรประมาณนี้นะครับจะมีเจาะรูให้ถ้าไม่พอก็เจาะเพิ่มแล้วกันใส่เพิ่มแล้วกันประมาณนี้นะครับมาดูอีกข้างหนึ่งก็คือเปิดได้สามด้านเลย เรามันเจ้าพ่ออยู่แล้วเรามันเจ้าพ่อเปิดปีกอยู่แล้ว นี่ มีไฟให้แบบนี้นะฮะตามประตูสามบานนี้ติดให้หมดเลยแล้วก็ด้านตรงเก๋งดวงหนึ่งนะฮะมาดู step ช่วงหัวกันตอนเดี่ยวก็หนึ่งนิ้วสอดประมาณนี้คมๆนะอันนี้จากใส่รถรีโวนะโอ้ดูดูทรงรถพี่เข้ามาแบบหล่ออยู่แล้วนะดูล้อมงล้อแม็กเนี่ยแบบว่า สุดเลยนี่ช่วงประตูก็เหมือนกันนะตาม step เลยหนึ่งนิ้วสอดเนี่ยคมๆเลยฟิตเปี้ยนี่ตาม step ช่างหนุ่มตู้ซิ่งเลยฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตู้ทึบวิ่งโดรนการเกษตรอันนี้เป็นแบบตีป่องออกมานิดนึงนะฮะชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆนี่คมๆแบบนี้เลยอันนี้ฝากไปสุพรรณนะฮะตู้ทึบใบนี้นะครับไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับผมนะครับสุดนี่ยามค่ำคืนสุดอีกลำหนึ่ง
Game, high heels push up that last name, and you're living in the fast lane, eyes like an angel. Got that. Watch my girl and I shit undress. Bad to the bone, make me wanna moan. Put me in the triple X zone. Flames don't know how to talk to you, so let me walk you. Hold my hand, I'ma spend them grands, but after you undress, not like a hooker, but more like a princess, queen, empress, president. Pull anywhere you go on earth, 'cause you're beautiful.